ตอนนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลกินเจนะ เดี๋ยวนี้ คนไทยก็ นิยม กินเจในช่วงเทศกาลนี้กันมากนะ เริ่มเทศกาลตั้งแต่เมื่อวานแล้ว การกินเจหรือกินอาหารมังสวิรัตินี่ เป็นของดีนะ แม้ว่าจะกินเป็นบางช่วงนะ ยิ่งถ้ากินเป็นประจำกินบ่อยๆนี่ก็ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เพราะว่า เกิดทั้งประโยชน์ท่านและประโยชน์ตนนะ ประโยชน์ท่านก็คือว่า ลดการเบียดเบียนสัตว์ ลดการทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไป แล้วก็ยัง มีผลดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ย เลี้ยงสัตว์เป็นอาหารเนี่ยนะ มันก่อผลกระทบต่อธรรมชาติ ต่อสิ่งแวดล้อมนี่มากกว่าการปลูกผักนะ ทั้งในแง่ของการทำลายป่า หรือว่าทำให้เกิด ก๊าซเรือนกระจก ที่ทำให้โลกร้อนมากขึ้น ประโยชน์ตนนะก็มีเยอะเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเนี่ย เดี๋ยวนี้คนกินเนื้อกันมาก โรคภัยไข้เจ็บนานาชนิดก็เลยถามหา โรคหัวใจโรคมะเร็งนะเป็นต้น เบาหวานด้วย อันนี้ก็เกี่ยวกันเหมือนกันนะ นี่ถ้าเรากินอาหาร มังสวิรัติมากขึ้นนะมันก็ช่วยต่อสุขภาพ เรี่ยวแรงก็ไม่ได้ลดลงนะ นักกีฬา นักมวยหลายคนชื่อดังไมเคิล จอร์แดนเนี่ยนะก็กินมังสวิรัติ นักฟุตบอลหลายคนก็ กินมังสวิรัติ เพราะเดี๋ยวนี้อาหารมังสวิรัตินี่มันก็พัฒนามามากจนกระทั่ง มันไม่ได้ทำให้เรี่ยวแรงเนี่ยลดน้อยถอยลง หรือว่าต่ำต้อยกว่าการกินเนื้อนะ นอกจากสุขภาพแล้วนี่มันก็ยังมีผลต่อจิตใจนะ มันเป็นการฝึกให้ ลดละกิเลส คือความโหยหาอยากกินอาหาร ที่อร่อยอร่อยติดในรสชาติ เพราะว่าส่วนใหญ่อาหารเจอาหารมังสวิรัตินี่มันก็ไม่อร่อยเท่าอาหารเนื้อ ถ้ากินแล้วเนี่ยนะ ไม่ยึดติดใน รสชาตินี่มันก็มีผลต่อจิตใจไม่น้อย แต่ก็ระวังนะ กินเจกินมังสวิรัติเนี่ย ลดกิเลสตัวหนึ่งแต่ว่าอาจจะไปเพิ่มกิเลสอีกตัวหนึ่งก็ได้นะ เช่นไปเพิ่ม กิเลสตัวที่ชื่อว่ามานะหรือว่าอัตตา ยิ่งกินเป็นประจำเนี่ย หลายๆปีนี้ก็ยิ่งไปเกิดความสำคัญมั่นหมายว่าฉันเป็น ผู้ที่ถือศีลบริสุทธิ์ กว่าใครต่อใครที่อยู่ล้อมรอบนะ อันนี้ก็คือตัวมานะนะหรือเราเรียกง่ายๆว่าตัวอัตตา อัตตามันก็เพิ่มพูนขึ้นมาได้นะถ้าไม่ระวัง หรือว่าอาจจะเกิดโทสะก็ได้นะ โทสะคือความโกรธหรือว่าเกลียด คนที่กินเนื้อนะ เห็นคนเหล่านี้ว่าเป็นคนที่จิตใจโหดร้าย นะเบียดเบียนสัตว์โลกนะ ก็มันก็เกิดความโกรธความเกลียด นะซึ่งที่จริงมันก็ เกิดขึ้นคู่กับมานะหรืออัตตาอยู่แล้ว โทสะบางครั้งเกิดจากการที่หวงแหนนะในอาหารมังสวิรัตินะ <laughs> หวงแหน โดยเฉพาะในที่ที่อาหารมังสวิรัติมีน้อย หลวงพ่อสุเมโธเนี่ยท่านเป็นพระฝรั่งนะ ท่านเล่าว่าเนี่ยตอนที่ท่านพรรษาไม่มากเนี่ย มีช่วงหนึ่งท่านถือมังสวิรัติเคร่งมากเลย อาหารใดที่มันมีส่วนผสมของสัตว์เนี่ย แม้แต่น้ำปลาปลาร้านี่ ท่านไม่แตะเลย แต่ว่า ในภาคอีสานเนี่ยนะ ที่ท่าน จำพรรษาอยู่เนี่ย หรืออยู่ประจำเนี่ยนะ อาหารชาวบ้านเนี่ย มันก็มี น้ำปลา มีปลาร้า เป็นส่วนประกอบอยู่ แทบทุกเรียกว่า ทุกอย่างเลย ทุกจานเลย ท่านก็เลยฉันลำบาก แต่ว่าญาติโยมนี่ก็ดีนะ เห็นว่าท่าน ถือเคร่งมังสวิรัติก็เลยทำอาหารมังสวิรัติโดยเฉพาะให้ ก็ต้องใช้ ความพยายามมากนะในการตัดเตรียมเพราะว่าชาวบ้านก็ไม่ค่อย คุ้นกับอาหารมังสวิรัติแต่ก็ ทำถวายท่านได้ทุกวันทุกเช้า เวลาท่านไปตักอาหารเนี่ยทุกเช้าเนี่ย นะ เวลาเห็นอาหารมังสวิรัติบนโต๊ะเนี่ยท่านก็ ท่านบอกว่าท่านเกิดจะเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของ อาหารมังสวิรัติถาดนั้น และท่านจะถือสิทธิ์ว่าเนี่ย ตักอาหารมังสวิรัติเนี่ยมากกว่า คนอื่น เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขา มีอาหารอื่นฉันได้นะ กินปลากินไก่ นะแต่ว่าท่านเนี่ยฉันอาหารอื่นไม่ได้นะ ฉันได้แต่อาหารมังสวิรัติที่ชาวบ้านเตรียมให้เพราะฉะนั้นท่านก็เลย ถือสิทธิ์ว่าเนี่ย เราเนี่ย มีสิทธิ์ตักอาหาร มังสวิรัติจานนี้ฐานนี้มากกว่าคนอื่น ท่านก็ทำนี้ทุกวันทุกวันนะ แต่แล้วมีวันหนึ่งเนี่ย มีพระที่พรรษามากกว่าเนี่ย ก็ไปตักอาหารมังสวิรัติ ที่ท่านหลวงพ่อสุเมโธถือว่าเป็นของท่านนะ แล้วตักเยอะด้วย นะ เหลือให้ท่านเนี่ยซึ่งมาทีหลังเนี่ย ไม่มากนะ ท่านก็ไม่พอใจ แล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะ ท่านโกรธมากเลยท่านบอก นะ มาแย่งอาหารมังสวิรัติของท่าน อาหารอื่นมีไม่ไม่ตักนะมาตักของท่าน โกรธมาก ตอนหลังนี่ก็หาทางแก้เผ็ดนะหรือว่าแก้แค้น นะมีวันหนึ่งนี่ท่าน ตักน้ำพริกผสมปลาร้าเนี่ยเยอะแยะเลย เตรียมเอาไว้ พอเดินผ่านพระรูปนี้ก็เอา น้ำพริกผสมปลาร้านี่เทลงไปในบาตรของพระรูปนั้นเนี่ย จนเหม็นคลุ้งเลย ท่านก็รู้สึกสะใจนะ แต่แล้วก็มาได้คิดว่าเอ๊ะ นี่เราจะทำอย่างนี้เชียวหรือเนี่ย เราทำไมเราเอาอาหารมังสวิรัติมาเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ เรามาบวชพระหรือมีชีวิตอยู่เนี่ย เพื่ออาหารมังสวิรัติเท่านั้นหรือ ทำไมเราให้อาหารมังสวิรัตินี่มาเป็นใหญ่ ถึงขนาดนี้นะ ท่านเล่าว่าตอนที่ท่านโกรธนี่นะ ยังดีนะที่มีวินัยพระห้ามต่อยตีกันนะไม่งั้นเนี่ยท่านก็คงจะ วางมวยกันแล้ว พอได้คิดแบบนี้ว่าโหเรามีความโกรธขนาดนี้นะ พอเพียง มีคนเอา อาหารมังสวิรัตินะตักอาหารมังสวิรัติไปจากเราเนี่ย ท่านได้คิดเลยว่า นี่เรายึดมั่นถือมั่นมากไปแล้ว นะท่านก็เลยเริ่มปล่อยวางนะ อันนี้ก็ เป็นอุทาหรณ์นะ สำหรับคนที่ กินเจฉันเจหรือมังสวิรัติเนี่ย นะ ถ้าฉันด้วยความยึดมั่นถือมั่นหรือกินด้วยความยึดมั่นถือมั่นนี่ มันก็เกิดโทษนะ ต่อจิตใจแล้วก็ต่อความสัมพันธ์ก็ได้ มังสวิรัตินี่เป็นของดีนะเจนี่เป็นของดีแต่ถ้า ยึดมั่นถือมั่นมากนี่ก็กลายเป็นผลเสียได้ อย่างที่พูดมาหลายครั้งรวมทั้งเมื่อวานเนี่ย ความดีหรือสิ่งดีๆเนี่ยถ้าเรายึดมั่นมากนี่ มันกลายเป็นโทษนะ เคร่งในมังสวิรัติเนี่ยแต่ว่าอยากจะทำร้ายคนอื่น เพราะว่า แย่งอาหารมังสวิรัติของเราไปเนี่ย อันนี้มันก็ผิดแล้วล่ะ นะ ก็จัดว่าเป็นศิลปตปรามาสอย่างหนึ่งนะ การ กินเจเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องของศีลนะ ถ้ายึดมั่นถือมั่นมากมันก็เป็นศิลปตปรามาส ก็เป็นอุปสรรคนะต่อการ เจริญสร้างความเจริญงอกงามในทางจิตใจหรือว่า ถึงขั้นพ้นทุกข์นะ เพราะฉะนั้นเวลากินก็ ก็ให้ ดูแลจิตใจของตัวเองด้วยนะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมากเพราะว่าอย่างที่บอกอะไรก็ตามที่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยแม้จะดีแค่ไหน สุดท้ายมันก็กลายเป็นโทษ นะ เอาวันนี้นี่ สุกโตกับวัด พี่วัดน้องก็จะไป นำมาของไปแจก ชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมนะเป็นอาทิตย์ที่สองแล้ว ไอ้การที่เอาของไปแจกโดยเฉพาะอาหารนี่นะ ในแง่หนึ่งก็เป็นการสงเคราะห์ ร่างกาย นะไม่ให้หิว นะ เป็นการบำรุงสุขภาพไม่ให้เจ็บป่วย แต่ว่ามันในเวลาเดียวกันมันก็เป็นการบำรุงน้ำใจด้วย เพราะว่า คนที่ได้รับของเนี่ยนะเขา แม้เขาจะยังไม่ทันอิ่มท้องนะแต่เขาก็อิ่มใจแล้ว โดยเพราะมีพระนี่มา มาเอาของไปมอบให้เนี่ย ชาวบ้านซึ่งเสียขวัญเสียกำลังใจเนี่ยเป็นทุกข์เนี่ย เห็นพระมา ถึงบ้านเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเกิดกำลังใจเป็นสิริมงคล คนที่ประสบภัยน้ำท่วมนี่เขาไม่ได้ทุกข์กายอย่างเดียวนะเขาทุกข์ใจด้วยด้วยหลายสาเหตุ แต่ว่าการเอาของไปให้เนี่ยแม้จะเป็นอาหาร เป็นเรื่องทางกายนะแต่ว่ามันก็ ช่วยบำบัดทุกข์ทางใจด้วย นะ อันนี้ก็เรียกว่า เป็นการเกื้อกูลนะทั้งทางกายและทางจิตใจ คนที่ไปช่วย ก็พอจะรับความสุขด้วยแม้จะเหนื่อย แต่ที่ทางวัดทำงั้นได้นี่ก็เพราะว่ามีคน มีน้ำใจนะ ส่งของมามากมายเลยทั้งข้าว ทั้งอาหารทั้งปลากระป๋องทั้งยาทั้งข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น นะ ส่งเงินมาด้วยนะ อ่าอันนี้ก็ต้องเรียกว่า ช่วยทำให้ ทางวัดเนี่ยสามารถที่จะเกื้อกูลผู้ประสบทุกข์ประสบความเดือดร้อนได้นะก็ต้องขอบคุณ นะ ท่านที่ส่งมา บางคนก็บริจาคเงินมาก็ไม่มากนะร้อยสองร้อยแต่ว่า มันก็มีความหมายนะ เป็นการแสดงความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็ทำให้ทางวัดเนี่ยมีกำลังที่จะไปช่วย สงเคราะห์ญาติโยมได้ อย่างวันนี้นี่ก็มีถุงยังชีพนะ เกือบพันเลยนะเป็นพันถุงเนี่ย ก็คงจะแจกได้แม้จะไม่ทั่วถึงแต่ว่าก็ ช่วยช่วยบรรเทาความทุกข์กายและทุกข์ใจของ ผู้ที่ประสบภัยตอนนี้ได้นะก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่ ส่งของส่งเงินมานะ บริจาคในโอกาสนี้ เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความใจไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทางสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสาพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ